สวัสดีเพื่อนๆชาว AdviceClub ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับแบรนด์ Dahua นั่นเอง หลายคนจะคุ้นเคยอยู่แล้วครับผมในเรื่องชื่อเสียงของ Dahua ที่ทำกล้องวงจรปิดมานะครับแต่ว่าวันนี้ครับเราไม่ได้มารีวิวกล้องวงจรปิด แต่จะมารีวิวหน้าจอตัวนี้ครับกับหน้าจอ Dahua นะครับ LM27E231BN นั่นเองนะครับหน้าจอขนาด 27 นิ้วที่สเปคเนี่ยคุ้มค่าเกินราคาครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับผมสำหรับ Dahua ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับขนาด 27 นิ้วนะครับแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นมุม gaming หรือว่ามุมทำงานนะครับก็ออกมาสวยอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะวางตรงไหนก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับขอบจอค่อนข้างบางเลยนะดูว่าจากสังเกตดูขอบจอเนี่ยบางเฉียบเลยนะครับดีไซน์ก็สวยหรูเป็น gaming นะครับขาตั้งของเขาเนี่ยก็ติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งได้สะดวกรวมถึงนะครับด้านหลังของเขาก็จะมีตัว VESA Mount นะครับสำหรับติดตั้งกับขาแขวนหรือว่าขาตั้งต่างๆ ได้อีกด้วยฮะสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับก็มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อที่ครบครันเลยครับมาพร้อมกับ HDMI 2.0 1 พอร์ตนะครับ Display Port อีก 1 พอร์ตและสุดท้ายครับผมก็เป็นพอร์ต Audio Out นั่นเองนะครับผมก็ให้มาค่อนข้างครบถ้วนนะครับและสเปคของเขาบอกเลยว่าทีเด็ดอย่างแน่นอนครับมาพร้อมกับหน้าจอ Panel IPS นะครับความละเอียด Full HD นะครับซึ่งตัวนี้นะครับรองรับค่าสี Wide Color Gamut นะครับอยู่ที่ 99% sRGB เลยนะครับดูหนังดีตัดต่อได้นะครับผมสีค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ชัดเจนนะฮะและแน่นอนครับสำหรับเกมเมอร์นะครับก็ไม่พลาดนะครับที่จะให้นะครับ refresh rate มาถึง 200 Hz นะฮะแล้วก็ response time นะให้ต่ำถึง 0.5 millisec ครับผมลื่นไหลอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเกมไหนโดยเฉพาะคอเกม FPS นะครับที่ต้องการความลื่นไหลของหน้าจอนะครับตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีอย่าง Adaptive Sync นะครับแล้วก็ตัว Low Blue Light ก็จะช่วยลดการฉีกขาดของหน้าจอนะครับผมทำให้ช่วยถนอมสายตาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมภาพก็จะลื่นไหลนะครับประสบการณ์การรับชม หรือว่าการเล่นเกมก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและโหมดการใช้งานนะครับก็มีให้เลือกถึง 8 โหมด preset ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Standard Mode นะครับหรือว่าโหมด RTS RPG Battle Mode นะครับผม FPS Mode นะครับ MOBA Mode Movie Mode หรือโหมดการอ่านเอกสารก็มีนะครับ รวมถึง Night Mode แล้วก็ Eye Protection Mode ที่ช่วยคุณเนี่ยใช้งานหน้าจอได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนของหน้าจอนะครับก็สามารถปรับทิวได้นะครับผมประมาณ 5-20 องศาด้วยกันนะครับผมก็ปรับตามมุมมองหน้าจอของคุณได้เลยนะครับผมโดยโหมดต่างๆนะครับก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ปรับการตั้งค่าผ่านตัวของปุ่มด้านหน้าได้เลยนะครับผมสรุปจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับกับ Dahua LM27E231BN นะครับผมก็เป็นจอที่สีตรงนะครับผมความละเอียดคมชัดนะครับมี refresh rate ที่ลื่นไหลถึง 200 Hz นะครับแล้วก็ response time เพียง 0.5 millisec นะครับมีเทคโนโลยีอย่าง Adaptive Sync Low Blue Light นะครับรวมถึงดีไซน์ที่สวยงามนะครับที่สำคัญครับข้อสุดท้ายเลยข้อนี้สำคัญมาก คือตัวสเปคเนี่ยถ้าเทียบกับราคาตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับสามารถนะครับมุมมองของเขาเนี่ยมองได้ถึง 178 องศานะครับก็คือสีไม่เพี้ยนเลยใน 178 องศานี้นะครับก็ใช้งานได้สบายๆนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศรวมถึงสปป.ลาวก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับผมและใครที่ไม่อยากออกจากบ้านนะครับไม่อยากวุ่นวายกับข้างนอกนะครับเป็น introvert นะครับก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับที่เว็บไซต์ advice.co.th ของเรานั่นเองกรอกโค้ดแอดมินเข้าไปนะครับก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีกนะครับผมก่อนจากกันครับอย่าลืมครับผม Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ